น้ำทุกคนนี่คือห้องน้ำในสวนสาธารณะอยู่ในใจกลางของกรุงเทพมหานครเบิ่ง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 อ่างล่างเบิ่งอ่างล่างเบิ่งอ่างล่างปูด้วยหินอ่อนครับราคาไม่ธรรมดาก๊อกน้ำเป็นสแตนเลสมีเจลล้างมือให้เรียบร้อยอืมคือไม่ได้เสียตังค์ครับทุกคนเข้าฟรีเนาะไม่ได้เสียตังค์อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงเขาจะเอาใจใส่สีชมพู
อ๋อผู้หญิง
ป้ายไปต้องเป็นสีชมพูผู้หญิงต้องความรักต้องสีชมพูห้องน้ำคนพิการก็มี
อ๋อ
คนพิการ
ว้าว
ห้องน้ำผู้ชายเออแล้วก็เอามาดูนี่มาดูนี่
เข้าไปได้บ่
ได้อันนี้โถอ่าที่ปัสสาวะสำหรับเด็ก
อ๋อ
สำหรับเด็กในเตี้ยๆแบบนี้สำหรับเด็กนะสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะตอนนี้บ่าวต้นอยู่ที่สวนจตุจักรนะทุกคนนี่คือบ่าวต้นอยากให้เบิ่งเนาะเนาะคือคนทำความสะอาดกระจกเนาะพนักงานทำความสะอาดกระจกฝั่งนู้นก็ทำการสะอาดกระจกทุกคนอันนี้คือกล้องบ่าวต้นซูมสี่สิบนะซูมสี่สิบเห็นได้แค่นิดเดียวเนาะนี่ทุกคนคือเป็นอาชีพหนึ่งที่เสี่ยงนะทุกคนต้องใส่แบบว่าหัวจิตหัวใจเนาะที่แบบว่ากล้าหาญที่สุดสำหรับบ่าวต้นนี่ถามว่า สองพัน ให้บ่าวต้นเฮ็ดบ่บ่าวต้นบ่กล้าเฮ็ดทุกคนอยากได้อยู่เงินแต่ว่าบ่กล้าเฮ็ดเนาะบ่กล้าเฮ็ดแบบว่าแรงงานลาวหลายๆคนก็มีนะเฮ็ดอาชีพนี้ทุกคนนี่เนาะคือว่าใจกล้าสุดๆนั่นแหละทุกคนเนาะทำความสะอาดกระจกเนาะคือว่ากระจกอยู่ในประเทศไทยหรือว่าคอนโดอยู่ในประเทศไทยบ่แม่นเพิ่นสร้างแล้วแล้วเพิ่นสิแบบปล่อยปละละเลยได้ทุกคนคือทำความสะอาดเนาะเปรียบเสมือนคนนั่นแหละคือทาแป้งให้ตลอดทาแป้งแต่งหน้าให้ตลอดทุกคนเห็นบ่ขอโทษขออภัยที่บ่าวต้นซูมให้บ่เห็นลายเนาะคือกล้องของบ่าวต้นก็ซูมสี่สิบแล้วล่ะเนาะทุกคนนี่ก็ฝั่งหนึ่งเนาะอันนั้นคือสองคนฝั่งนี้สองคนนี่นี่อาชีพที่เสี่ยงอาชีพที่ความสูงแต่ว่าทุกคนเฮาความจนมันบีบบังคับเฮาก็ต้องสู้ตัวเฮาก็ต้องสู้บ่าวต้นชมเชยนะเนาะบ่าวต้นชมเชยคนที่อ่าเฮ็ดอาชีพนี้บ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้ทุกคนเนาะบางคนก็เฮ็ดบ่ได้คือบ่าวต้นเฮ็ดบ่ได้บ่ยอดเฮ็ดได้บ่บ่ยอดเฮ็ดได้บ่
บ่
วันละ สามพัน จะเฮ็ดบ่
ฮะ
สามพัน วันหนึ่ง สามพัน วันหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดได้บ่เฮ็ดบ่
จังหวะก็สิลองเบิ่งแหล้วว่าสามพันเนาะ
บ่แล้วเจ้าขึ้นลงเจ้าสมมุติว่าเจ้าขึ้นพุ่นเจ้าแนวลงมาบ่บ่บ่กล้าเฮ็ดข่อย สามพัน ข่อยบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เอา ลองเบิ่งสามพันน่ะ
บ่เฮ็ดข่อยบ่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 การันตีเลยข่อยเฮ็ดบ่ได้ข่อยข่อยย้าน
อยากความสูงเนาะ
แต่ขนาดขึ้นหลังคาบ้านซื่อๆนั้นยังย้าน
ย้านคือกันแหล้วแต่มันเงินได้นำเงินนั่นล่ะ
ว้าพี่น้องพวกนี้พวกพวกเนาะนี่นี่ทุกคน
วันละสามพันบ่กล้าเฮ็ด
บ่กล้าเฮ็ด
บ่ไอ้ไอ้ฝั่งนี้เนาะ
เออเออเออ
ย้านใครก็เป็นตาย้านกว่าตัวนี้อันนี้เด้มันมีสลิงเด้นี่เห็นเนาะ
กับสลิงคือกันแต่ว่าเชือกนี่ก็สลิงเชือกที่เขาโหนน่ะก็มันมาตรฐานอยู่แล้ว เออมาตรฐานอยู่แล้วแต่ว่าเฮาแนมลงมาความสูงบ่ต้นคือบ่ต้นเป็นโรคหัวใจหรือบ่ต้นย่านบ่ต้นเนาะย่าน
แม่นแต่ว่าถ้าหากว่าคนขี้ย้านกับตัวนี้เด้มีแนวจับเด้ เออมีหุ่นมีรั้วเนาะ
อืมอืม อืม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 
เอา อันนั้น นี่นี่ ตีนเราไม่ถึงพื้นอ่ะ ดูสิ
คือคือว่า คือว่าเป็นบริษัททุกคนบริษัทรับทำความสะอาดกระจกเนาะรับอ่า ทำความสะอาดคอนโดเนาะทุกคนเนาะนี่แบบนี้นะ คือมีบริษัทแบบนี้จริงๆในประเทศไทยทุกคนนี่ โอ้ เนาะ มีขวดน้ำด้วยฮะมีขวดน้ำพร้อมเนาะเอาลงมาลงมาเรื่อยๆทูทูทูทุกคน
มันแล้วขึ้นไปอีกบ่บัดนี้
ทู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  มันก็ก็แล้วแต่แหละขึ้นไปลงไปลงมาแหละ เออจนว่าเรียบร้อยเมื่อผลแล้ว เออ
อ๋อคือจะแบบนี้เนาะคือแบบว่าอาจจะอาจจะลงมาต่ำแต่ละแต่ละปล่องแต่ละปล่อง
แม่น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  แม่น เออ คือบ่ต้นเห็นแบบเพื่อนคนลาวบ่ต้นเห็นนั่นคือว่า วันหนึ่งสิประมาณเจ็ดแปดร้อยบาทเนาะ เดือนหนึ่งกับเกือบสามหมื่นบาทนะทุกคนงานแบบนี้นะเดือนหนึ่งสามเกือบเกือบสามหมื่นบาทนะ โอ้ทุกคน ความสูงเนาะ สองคนครับทุกคน สองคน พวดตึกทุกคนเนาะ นี่ก็คืออาอาชีพหนึ่งเนาะทุกคนบอกว่าสิอาชีพเป็นยังก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทั้งนั้นเนาะขอแค่เราเลี้ยงตนเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ทุกคน บ่ได้แบบว่างานอ่ะ งานยังแบบว่ามันสิเลือกงานแบบว่าให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีบ่ งานยังถ้าเลี้ยงครอบครัวได้ถ้าเลี้ยงตนเองได้ก็คือเกียรติคือศักดิ์ศรีนั่นแหละ อืม คน ก็มีหลายอาชีพเนาะบางอาชีพก็เป็นเพิ่นก็เป็นรปภอยู่ในสวน บางอาชีพเพิ่นก็ อ่า ใส่ปุ๋ยต้นไม้อยู่ในสวนทุกคน เนาะนี่อันนี้ก็คือเพิ่นทำงานอยู่ในสวนนี่ก็เลี้ยงอาชีพได้เลี้ยงครอบครัวได้ ออกรถได้ เนาะ มักว่าอะไรเนี่ยนี่นะสุกยัง ยังสุกอยู่ยังสุกอยู่ยังสุกอยู่ สุกเนี้ย เออหมดแล้วหมดแล้วเหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้วทุกคน อืม นี่ คนเนาะ วันนี้ก็ต้นมา อ่า สูบอากาศบริสุทธิ์นะอยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานครเนาะปอดกรุงเทพมหานคร อืม คน ครับ นี่ก็คือถนนอยู่ในสวน สาธารณะหรือว่าสวนจตุจักร นี่บ่าวต้นสิมารีวิวห้องน้ำ มาบ่าวต้นสิมารีวิวห้องน้ำอยู่ในสวนให้เบิ่งตัว ห้องน้ำอยู่ในสวน อยู่ในสวนคือว่า เข้าฟรีทุกคนคือบ่ได้เสียเงินน่ะ เข้าฟรีคือบ่ได้เสียเงินบ่าวต้นสิมารีวิวให้เบิ่ง นี่อันนี้คือทางเข้าห้องน้ำนี่นี่คือห้องน้ำนี่นี่ คือห้องน้ำทุกคน นี่ อ่ามี อ่าที่ล้างมือ ปูด้วยหินอ่อนแล้วก็มีเจล ล้างมือเนาะทุกคนมีเจลล้างมือนี่พวกนี้ทุกคนอันนี้คือห้องน้ำผู้หญิง เออห้องน้ำผู้หญิงเป็นสีชมพู ห้องน้ำคนพิการ ห้องน้ำผู้ชายแต่ว่าตัวชิมารีวิวให้เบิ่ง นี่เบิ่งแน่ทุกคนนี่อันนี้คือห้องน้ำอยู่ในสวนสาธารณะเด้ทุกคน เนาะห้องน้ำในสวนสาธารณะบ่แม่นสวนสิมีแต่ผู้ใหญ่อย่างเดียว นี่ทุกคน เห็นบ่ โถปัสสาวะสำหรับเด็กเท่านั้น ใส่ใจคนพิการใส่ใจผู้หญิงใส่ใจคนท้องใส่ใจเด็กนี่ทุกคนนี่ นี่ นี่ เด็กขึ้นมาถึงแบบนี้เด้เด็กเด็กขึ้นมาถึงแบบนี้เด็กต้องต่ำๆแบบนี้ เตี้ยๆแบบนี้ทุกคนคือความเอาใจใส่เบิ่งแน่เนี่ยทุกคนเพิ่นบ่แม่นเอาสิเฮ็ดอัน อันนี้เด้ทุกคนเบิ่งแน่ห้องน้ำได้นี่ ห้องน้ำได้นี่ สมมติว่า มีคนเข้าห้องน้ำเนาะ มีคนเข้าห้องน้ำห้องน้ำเต็มเนาะห้องน้ำแบบว่ามีคนเข้าคุณก็ต้องนั่งรอได้ มีเก้าอี้ให้นั่งรอ ทุกคนคือเพิ่นบ่ได้เก็บเงินได้อันนี้นะไม่ได้เก็บตังค์ครับทุกคนไม่ได้เก็บสตางค์นะนี่ คือห้องน้ำด้วยทุกคน คือห้องน้ำบ้านบ่าวต้นนะห้องน้ำอยู่ที่บขสนะ เก็บคือห้าบาทสิบบาทห้องน้ำได้เหม็นเหม็นสกปรกทุกคนถ้าแบบนี้ถามว่าบ่าวต้นห้าบาทบ่าวต้นเสียได้บ่บ่าวต้นเสียได้ทุกคนงามๆแบบนี้เนาะสะอาดแบบนี้เบิ่งแน่ทุกคนนี่สะอาดแบบนี้นี่ สะอาดแบบนี้มีคนทำความสะอาดเรียบร้อยทุกคนนี่ คือเรา อ่าเราเดินขึ้นมาสแตนเลสครับพี่น้องสแตนเลสครับสแตนเลสนี่ อืม อ่าก๊อกน้ำสแตนเลสครับพี่น้องสแตนเลสเบิ่งเอา อ๋อ เนาะ จำจับกล้องให้แน่นี่ ยอด จับกล้องให้แน่นี่ จาน จับกล้องให้แน่ สิรีวิวห้องน้ำนี่
ได้ครับ
จับกล้องให้หน่อย จะรีวิวห้องน้ำ ทุกคนนี่คือห้องน้ำในสวนสาธารณะอยู่ในใจกลางของกรุงเทพมหานคร เบิ่ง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 อ่างล่างเบิ่งอ่างล่างเบิ่งอ่างล่าง ปูด้วยหินอ่อนครับราคาไม่ธรรมดา ก๊อกน้ำเป็นสแตนเลส มีเจลล้างมือให้เรียบร้อย อืม คือไม่ได้เสียตังค์ครับคนเข้าฟรีเนาะไม่ได้เสียตังค์ อันนี้ห้องน้ำผู้หญิง เขาจะเอาใจใส่สีชมพู
อ๋อผู้หญิง
ป้ายเป็นต้องเป็นสีชมพูผู้หญิงต้องความรักต้องสีชมพู ห้องน้ำคนพิการก็มี
อ๋อ
คนพิการ
ว้าว
ห้องน้ำผู้ชาย เออแล้วก็เอามาดูนี่มาดูนี่
เข้าไปได้บ่
ได้ อันนี้โถอ่า ที่ปัสสาวะสำหรับเด็ก
อ๋อ
สำหรับเด็กในเตี้ยๆแบบนี้สำหรับเด็กนะเนี่ย
อ๋อ
เอออันนี้สำหรับผู้ใหญ่ เด็กมันจะไม่ถึงอันนี้ ถ้าจะให้พ่อแม่อุ้มพ่อแม่ก็เหนื่อย
อ๋อ อ๋อจู่จะไม่ถึง
อยู่จะไม่ถึง
อ๋อ
แสดงว่า เขาก็เลยทำแบบนี้ไม่ให้พ่อแม่ลำบากให้เด็กสะดวก
อ๋อ
เออสมมติว่าห้องน้ำคนเข้าห้องน้ำข้างในเต็มเนาะ คุณก็ต้อง มีเก้าอี้นั่งรอ
อ๋อ
นั่งรอได้ นี่แหละคือ คือความเอาใจใส่เนาะสะอาดว่าจะวันนี้
สะอาดแล้วเนาะ
ซ้ำฮอดบ้านเนาะ ซ้ำบ้านเฮาเนาะ
โอ้โห มัน
กว่าฮอดบ้านเฮาอยู่อีกเลยกว่าห้องบอต้นอีกนี่
ปูปูกะโหลอีกเนาะ
แน่นอนอยู่แล้วดูดูทางขึ้นปูด้วยหินอ่อน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นคิดมีความหมายหยังบ่ตัวนี้
ไม่ให้ลื่นไง
อ๋อ
เออเวลารถเข็นขึ้นมาก็เข็นรถเข็นขึ้นมาไม่ให้ลื่น
อ๋อคือ
เออเหมือนล้อรถนะทำไมเป็นเป็นซีกๆอยู่นี้ทำไมไม่ทำกลมเลยอ่ะไม่ให้มันลื่น
อ๋อ
อันนี้รั้ว รั้วเราจับขึ้นมานี่สแตนเลส
อ๋อ
สแตนเลสเจ้าเคยเข้าห้องน้ำอยู่บ้านเฮาบ่ ห้องน้ำอยู่บ้านเฮาอยู่บกสงบกสนะ
เคย เคยเคย
เก็บห้าบาทเข้าไปเม็ดเลยนะ
บ่มีห้องน้ำ
บ่มีห้องน้ำมีคนเฝ้าแต่ว่า คนที่เฝ้าน่ะขี้เกียจบ่ทำความสะอาด
อยู่นี่ฮะบ่มีซ้ำนี่อยู่สะพานนี่
อันนี้นะคือโดนๆเพิ่นมาเทื่อนึงเออมาทำความสะอาดนี่สะอาดบ่เลย ครับแบบนี้ห้าบาทเสียบ่เสียได้บ่ต้นนี้เนาะเสียได้แบบนี้เข้ามาก็แบบบ่มีกลิ่นเหนียวบ่มีกลิ่นหยังเลย
อ๋อ
เนาะ นี่คือห้องน้ำอยู่ในสวนนี่นี่บ่แม่นมีมีแต่อันเดียวเด้นี่เฮาย่างผ่านมาหันมี สามสี่ อัน แล้วไปนี่อีกบักหลายๆ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนี่สะอาดอีหลีเนาะ
ห้องน้ำ ก็เบิ่งแต่สวนหญ้ากว่าแต่เบิ่งแต่สวนหญ้าก็เบิ่งแต่ผู้เบิ่งแต่ผู้สะอาดบ่ผู้
บ่แม่นว่าเฮ็ดให้คนไทยอย่างเดียวนะเฮ็ดที่เฮาก็ได้เนาะที่เฮาก็มาเหี่ยวได้
เอ้า คือคือเฮามานี่ก็เฮามานั่นก็แล้วแล้วแต่สมมุติว่าเฮาอยาก เอียงเฮาอยากซอยเหลือเพิ่นทำความสะอาดเฮาก็ป้อนห้าบาทสามบาทก็แล้วแต่เพิ่นบ่ได้บังคับได้ บ่ได้บังคับแต่ว่าคนหลายๆคนก็คือคือคือป้อนน่ะคือป้อนอืม อันนี้อาจจะบ่มีฟังพุ่นมีเนาะคือคือป้อนน่ะไปต้นสิพาไปเบิ่งทุกคน นี่ นี่ทุกคน ความสะอาดของห้องน้ำเนาะ สมมุติจะมาผู้เดียวเจ้าสิกล้าเข้าบ่นี่
ย้าน <laughs> มันสะอาดโพด
สะอาดพอเนาะ ย่านย่านย่านเพิ่นเก็บเงินแพงเนาะ
อ้าว
แต่จริงเพิ่นบ่เก็บเงินแพงได
บ่ได้เก็บเลยนี่เนาะ
บ่ได้เก็บเลยบ่ได้เก็บอันนี้คือบ่ได้เก็บนี่ทุกคน บ่ได้ห้องน้ำทุกคนอันนี้คือห้องน้ำนะ ว้าว สุดยอดเลย ไป โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้นกับเสียมลาพี่อำลาน้องอำลาพาจากพี่จากน้องไปแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็คือศาลาเนาะ ศาลา ศาลานี่ทางเข้าศาลาทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
มาสบายใจกัน